จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า มื้อนี้ย่าก็มาปล่อยคลิปเลขฮานอยบวกลาวเนาะจ้า มื้อนี้วันจันทร์ เมื่อวานก็ผู้ใดติดตามก็น่าจะโชคดี เข้าบนล่าง มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ย่าก็อยู่บ้าน กำลังว่าสิส่งไอ้เม็ดหมากให้เฒ่าแก่นำก็ยาก ก็เลยออกช้าแหน่จักหน่อย กำลังรวมหมากอยู่ เม็ดหมากมื้อนี้ธุรกิจ <laughs> เต็มเลยจ้ะ มื้อนี้ย่าก็สิให้แนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามจ้ะ มื้อนี้ย่าให้ไปที่เลขสองโต ย่าปล่อยฟันธงไปที่เจ็ดสาม แล้วก็สี่หก แล้วก็ตัดเล่นนำแหน่เด้อ อันหนึ่งเจ็ด แล้วสามศูนย์ แล้วก็หกหก หาเลขเป่าหกกับเก้าตัวเดียวกันจ้ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมั่นมาน ว่าแต่หน่อยบ่ว่าแต่ลาว ตอนนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เป็นเพียงแนวทางให้ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคน ให้มันหมานเฮงเฮงปังปัง มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคหมานทุกคนจ้ะ เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ถือว่าสวัสดีค่ะ